ก็แหมอากาศร้อนครับผมขอบคุณทุกสี่ล้านดวงตานะครับผม ขอบคุณทุกทุกท่านครับผม ขออนุญาตเปิดรับลมครับโอ้ฟังชั่วหน่อยครับผม อากาศ อ่าวันนี้โรงเรียนนักเรียนเลิก อ่าสองโมงครับผมไม่ต้องรีบมาครับผม มารับก่อนเวลาครับวันนี้รับหลานครับผมรับหลาน ดูครับดูแดดครับ มองดูแดดครับผมโอ้โหแดดสุดยอดครับผมแดดร้อนมากครับผม พอดีวันนี้นักเรียนเลิกเร็วครับผมนักเรียนเลิกเร็วครับผมก็ต้องมารับไวครับ ก็ขอบคุณครับผมทั้งสามล้านดวงตาครับผม ขอบคุณทุกทุกท่านครับผม ก็ขอบคุณครับสองล้านดวงตาครับผม แหมอากาศร้อนครับร้อน ร้อนมากโทรศัพท์ข้างนอกครับ อ้าว แหมพัดลมตรงนี้มาปิดอีกครับผม อ๋อลมแรงครับ โอ้ ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกทุกดวงตานะครับผม ขอบคุณทุกทุกกำลังใจครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปรับแสงหน่อยครับผม แสงจะไม่แสงจะนำไปครับ เอาละโอเคครับผม แจ้งขึ้นมาหน่อยครับผม ก็ วันนี้ เด็กๆเลิกไว้ครับผมเด็กๆเลิกไว้ครับเพราะ รถจอดเต็มก็มารับกันครับผม วันนี้คุณครูไปธุระครับวันนี้ ขอบคุณตามร้านหลวงตาครับผม ขอบคุณครับผม อืม ต้องขอขอบพระคุณทุกทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกทุกท่านครับผม วันนี้เน็ตก็ไม่รู้เป็นไรครับเน็ตครับผม เน็ตก็ไม่ทำงานครับวันนี้เน็ต อืม ขอบคุณครับผมขอบคุณสองล้านของต้าครับผม นี่ก็ไว้มองใกล้ครับผม ใกล้ๆก็ไม่ต้องใส่ครับ ถ้ามองใกล้ต้องใส่ครับผมมองไปไกล ต้องใส่ครับผม เดี๋ยวก็ดูครับว่าเขามารับหลานไปหมดหรือยังครับผม ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณหนึ่งล้านดวงตานะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับผม รับหลานไปยัง ตอนนี้รถกำลังพุ่งพลาดครับผมเนาะ วันนี้โรงเรียนเลิกไว้ครับผมโรงเรียนเลิก